ให้ไพ่เล่าเรื่อง สำหรับคลิปนี้นะคะจะไม่มีหัวข้อคลิปใดๆจะปล่อยให้ไพ่อยากจะเล่าอะไรก็เล่าไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อมันจะตรงกับเรื่องราวของใครบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามา ดูในสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่ากันค่ะ กำลังสับสนอยู่ในใจอยู่หรือเปล่าคะ ไพ่ใบแรกห้าไม้เท้า มันเป็นความสับสน มันเป็นการตีกันในความคิดความรู้สึกของคุณ ในใจหนึ่งก็อยากได้เขากลับมา แต่ในใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกไปจากชีวิต บางครั้งคุณอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย ให้มันจบจบไป อยากจะลืมเขาไปให้ได้ แต่ความรู้สึกของคนเราอะค่ะ มันเป็นความรู้สึก ที่รู้สึกไปแล้วจะให้จบหรือตัดใจให้มันง่ายเหมือนกระดาษ มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ เหมือนคุณกำลังสับสน ในความคิดความรู้สึกหนักมาก ความรู้สึกกับเหตุผลมันช่างสวนทางกัน คุณอยากจะกลับมามีความสุขอีกครั้งค่ะ พลังงานเก้าเหรียญ คือคุณอยากจะกลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง คุณอยากจะปลดเปลื้อง ทุกอย่าง ในความคิดที่มันหนักอึ้งของคุณ ปล่อยให้มันจบไป แต่คุณก็ ระงับความฟุ้งซ่านในใจไม่ได้เลย คุณยังนึกถึงคนคนนี้ หนักมาก คุณยังนึกถึง เรื่องราวความผูกพัน ทุกครั้งที่คุณจะก้าวเท้าออกไปจากความสัมพันธ์นี้ มันทรมานใจคุณอะ มันเหมือนกรรมที่มันยังตัดกันไม่ขาด คุณได้แต่ลังเลค่ะ ขาหนึ่งอาจจะก้าวไปแต่อีกขาหนึ่งก็คงยังอยู่ มันเหมือนกับความคิดของคุณที่รู้นะ ว่าคงจะอยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วมันคงไม่ได้อะไร แต่ในใจหนึ่งของคุณ มันก็ มันก็ทรยศ สติปัญญา อยากจะอยู่ค่ะ ไม่ว่าตรงนี้มันจะทรมานแค่ไหน อยากจะอยู่ค่ะ แม้ว่าจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้มันจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม คุณยังเป็นห่วงเขา คุณยังอยากที่จะอยู่ใกล้ๆเขา แม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในแค่มุมของการคิดถึงเขาฝ่ายเดียวก็ตาม เขาอาจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้ แต่คุณก็ยังอดไม่ได้ ที่คุณยังเลือกที่จะรอ อย่างที่บอกค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันคงไม่ได้เป็นอะไรที่มันโอเคนักหรอก กับการที่ยังต้องอยู่ตรงนี้ แต่มันฝืนความรู้สึกยากเหลือเกิน ใจที่มันยังนึกถึง ใจที่มันยังผูกพัน มันถอนออกมาไม่ใช่ง่ายๆ ใจหนึ่งที่ยัง ยังเก็บเรื่องราวนี้ไว้อะ คนที่ยังฝังอยู่ในอดีต มันเทียบไม่ได้เลยกับคนที่เดินไปแล้ว เขาเดินไปข้างหน้า เหมือนกับเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ในขณะที่คุณยังจมกับความผิดหวัง ขาของคุณยังติดกับการเฝ้ารอ คุณอาจจะใช้ชีวิตเหมือนอย่างปกติ แต่ความรู้สึกของคุณยังอยู่ที่เดิมค่ะ อย่างที่บอก คุณรู้สึกสับสนในความรู้สึกของตัวเอง อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะสุดไป แต่คุณก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า ทำไมคุณถึงลืมไม่ได้ ทำไมคุณถึงยังออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ ทุกอย่างมันชัดเจน เหมือนความจริงที่ปาใส่หน้าของคุณ แต่คุณก็รับมันไม่ไหวอะไม่ว่าความจริงมันจะเป็นยังไง แต่ความรู้สึกกับความจริงมันมักจะสวนทางกันเสมอ เหตุผลและความรู้สึกมันช่างแตก มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน คุณไม่เคยลืมค่ะ คุณไม่เคยลืมคนคนนี้ ใจของคุณรู้ว่าคุณต้องก้าวไป แต่ความรู้สึกของคุณมันยังฝังอยู่กับคนที่เป็นเจ้าของหัวใจของคุณคนนี้เสมอ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่า และเรื่องราวของไพ่ก็ไม่รู้ไปตรงกับใครนะคะ